แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเทศกาลนะคะไบรัมของตุรกีนะคะ ของตุรกีก็เป็น kurban ไบรัมนะคะ ถ้าเป็นของไทยก็เป็นวันออกอีดหรือวันออกฮายีนะคะ อย่างปีนี้นะคะเปิ้ลทำ kurban นะคะ หรือกุรบานนะคะ คนไทยเรียกกุรบานนะคะ ก็เปิ้ลทำเป็นวัวนะคะ ก็เปิ้ลก็ไปซื้อที่ห้าง <laughs> เออ ก็ไปจะไปที่ซูเปอร์นะคะ ไปจ่ายเงินแล้วก็ที่ห้างเขาก็จะทำอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งเนื้อมาให้ที่บ้านนะคะ ก็จะมีทั้งทำเหมือนที่เมืองไทยนะคะ คือทำตามสุแต่ที่ตุรกีเราไม่ทำตามสุเหร่านะคะ เขาจะมีสถานที่ให้นะคะ ก็คือ การทำกุรบานเนี่ยเขาก็จะมีตลาดวัวนะคะ เป็นเป็นตั้งเป็นเต็นท์น่ะ แล้วก็ไปขายเนื้อขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จะทำให้เรียบร้อย แต่จะต้องมีใบอนุญาตนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ทำกุรบานหรือเอ่อในการทำเนื้อสัตว์เนี่ย เขา ก็จะต้องเป็นสถานที่ที่รัฐบาลกำหนดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากไปทำตรงไหนก็ได้นะคะ ตำรวจจับนะคะ นะ แล้วก็ปีนี้บ้านเปิ้ลก็ทำนะคะ เป็นวัวหนึ่งส่วน หนึ่งตัวก็คือเป็นเจ็ดส่วนนะคะ เปิ้ลทำที่ของ Migros นะคะ ก็จะเป็นของซูเปอร์มาร์เก็ต เปิ้ลก็ไปซื้อ แล้วเขาก็จะมีบิลมีอะไร แล้วก็เขาก็ก่อน ก่อนที่เขาจะทำเขาก็จะโทรมาหาเราว่าให้ให้เราตอบรับทางศาสนานะคะ นี่นะคะก็คือที่เราจะมาจ่ายค่ากุรบานกันนะคะ เขาก็จะมีเป็น เอ่อเปิ้ลจะทำเป็นตัวนี้นะคะ เป็น วัว นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น แพะอะไรอย่างเงี้ย แพะก็จะมีเป็นราคาไล่กันไปนะคะ เปิ้ลจะทำเป็นวัวนะคะ วัวเขาบอกว่าก็จะได้ขั้นต่ำได้เนื้อ ยี่สิบห้า กิโล ไม่มีเครื่องในแล้วก็ไม่มีกระดูกนะคะ ถ้าจะเอากระดูกด้วยก็จะได้ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า กิโลกรัมนะคะ นะเปิ้ลจะทำเป็นวัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียกพนักงานแล้วก็จ่ายเงินกันค่ะ ตอนนี้เนื้อก็มาส่งแล้วนะคะ กล่องใหญ่มากนะคะ แล้วก็หนักมาก เปิ้ลยกมาแทบตาย เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมๆกันนะคะ นี่ นะคะ เขาก็จะมีใบอะไรมาให้ นะ เขาก็บอกว่าเขาเอ่อนู่นนี่นั่นนะ รายละเอียดนะ โอเค
Oh, maşallah.
ด้านในนะคะ ก็จะมี ถุงสำหรับแช่ฟรีซนะคะ เป็นถุงใส สำหรับแช่ช่องฟรีซ มี ใบขอบคุณ นะคะ แล้วก็มีถุงมือ นะมีถุงมือให้หนึ่งคู่ มี เอ่อเป็นใบ ขั้นตอนการทำงาน อะไรของเขาอะนะคะ แล้วก็เนื้อส่วนที่เขาตัดให้เราว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีใบรับรองใบประกาศ นะคะ มีสูตรกับข้าวให้ด้วยนะคะ ว่าส่วนไหนใช้ทำอะไรแล้วก็มีคูปองลดราคานะคะ อินดิลิมคูปองหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน
Ha, paketli değil o videodaki gibi değil.
ก็มาเป็นแบบนี้ เป็นส่วนๆนะคะ แต่ว่าเปิ้ลจะไม่ทำนะคะ ให้คุณย่าทำนะคะ เพราะว่าเปิ้ลทนไม่ไหวนะคะ กลิ่นคาวๆ เดี๋ยวให้คุณย่าทำตัดแล้วก็แยกนะคะ โอเค คุณย่าก็เช็คเนื้อ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นะ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวให้คุณย่าไปจัดการเนื้อนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ก็มาแชร์กันในส่วนของเนื้อนะคะ ของ kurban ไบรัมนะคะ แต่ว่าเขาก็ล้างอะไรมาสะอาดนะคะ ไม่ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่มีเลือด ไม่มีอะไร เขาล้างมาค่อนข้างดีเหมือนกันแหละ โอเคนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ